พักของดิฉันนะคะ สามศูนย์สาม ข้างนี้มันก็คือสามารถออกข้างหลังได้ ตรงนี้ออกข้างหลังได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันเปิดแอร์เข้าไป Air condition โหมดแอร์นะคะ on off เปิดให้ดิฉันยังคะเนี่ย นี่ค่ะแอร์ ดิฉันเอาสัก สิบเก้าแล้วกันเพราะดิฉันร้อนอยู่ นี่นะคะ ห้องพักที่ณัฐพงษ์แกรนด์คืนนี้ ที่พักห้องคืนละแปดร้อยบาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อืม password อ๋อ นี่มันมี password สำหรับเข้าห้องพักเขาบอกว่าตรงนี้คือสามารถเปิดออกไปที่ ลานจอดรถได้เลยนะคะ น่าจะเปิดออกได้เลยตรงนี้ นี่ค่ะ เปิดได้เลย แต่ว่าดิฉันไม่ได้เปิดตรงนี้เนาะ เพราะเราก็จะ เข้าข้างหน้า เอาละ เราไปเข้าข้างหน้าดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือล็อกไว้แล้วนะคะ อันนี้ คือเคยมาพักคืนนานมากแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งมาไม่นานนะคะ นี่ ห้องน้ำของนางนะคะ อันนี้ก็ แต่แปลกใจว่าอะไรท่อน้ำแอร์ใช่ไหมนี่ นี่มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยก็เก๋อยู่ค่ะ นี่ก็คือ โอ้ดิฉันไม่ได้เอาชุดมาสำหรับเปลี่ยน เล่นน้ำมันมีสระว่ายน้ำไงคะเนี่ย นี่ก็คือนอนได้สองคนที่ตั้งใจว่าจะนอน ประดาเพื่อนก็ จะมีคนมาว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ สระว่ายน้ำ นี่เรียบ เก๋ๆนะคะ ก็คือ ก็ดีอยู่ที่ว่ามันเป็นแบบสระว่ายน้ำตรงกลางเนาะ แล้วก็แบบ ห้องพักล้อมรอบค่ะ เก๋อยู่เลก้าอยู่เด้อ อืม กระเป๋าฉันก็คือแค่นี้ คือวันเดียว ดิฉันก็มาแบบมินิมอลนะคะ มินิมอลมินิใจนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นกระจก ดิฉันก็ไม่อยากมองข้างนอก ดิฉันก็จะปิด ปิดผ้าม่านตรงนี้ได้นะคะ คือถ้าเราเปิดก็เปิดได้ปิดก็ปิดได้ว่างั้น อันนี้ก็ตามบายได้เลย ปึ๊บ นี่ค่ะ ประมาณนี้ คือห้องก็โอเคอยู่เนาะ มี ทีวี ตู้เย็นน่าจะ ตรงนี้นะคะใหญ่ ก็ตู้เสื้อผ้า ห้อง อันนี้ก็คือ ได้แหละ อืม ประมาณนี้นะคะ ณัฐพงษ์แกรนด์ หนองบัวลำภูค่ะ ประมาณนี้นะคะ